สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดาวพระพฤหัสที่ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 8 มกราคม ปี 2567 นี้ค่ะดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ค่ะ เป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อทุกๆลัคนาราศีในเชิงบวก ในเชิงของความเจริญรุ่งเรือง ในเชิงของการประสบความสำเร็จ และในแง่มุมของเงินทองด้วยนั่นเองค่ะ เมื่อดาวพระพฤหัสดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติในครั้งนี้ ย่อมส่งผลกระทบต่อทุกๆลัคนาราศี เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลอย่างไรกันบ้าง และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรผิดปกติหรือโคจรวิปริตในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณค่ะในวันที่ 29 สิงหาคม ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 8 มกราคม ปี 2567 ดาวพระพฤหัสดวงนี้ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกตินะคะแต่ดาวพระพฤหัสก็ยังโคจรอยู่ที่ราศีเมษนั่นก็คืออยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคค่ะการที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนเสียอย่างเรือนมรณะครั้งนี้ก็ต้องขอบอกกับชาวลัคนาราศีกันย์กันตามตรงเลยนะคะว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างคิดหนักคิดมากมีเรื่องเครียดโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพและโดยเฉพาะเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกันย์บางคนนะคะจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวคุณก็อาจจะเป็นสุขภาพของคนใกล้ตัวอย่างเช่นคนรักคู่รักคู่สามีภรรยาพ่อแม่นะคะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณลักษณะนี้ค่ะที่อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือคุณอาจจะได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับเขาเหล่านั้นที่มีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายนะคะ และโรคที่จะมีผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีกันในระยะนี้เนี่ยอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความดันเส้นประสาทหัวใจความเครียดนะคะแล้วก็พวกของช่องท้องระบบ ลำไส้ต่างๆระบบย่อยอาหารต่างๆนะคะต้องดูแลให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันอันนี้ก็คือเรื่องของสุขภาพนะประการต่อมาที่สมัยได้พูดถึงคือเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชาวลัคนาราศีกันบางคนอาจจะต้องมีการย้ายที่อยู่อาศัยชั่วคราวหรือย้ายแบบถาวรหรือย้ายแบบระยะเวลาช่วงแบบหลายปีแล้วค่อยกลับมาอยู่อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับคุณต้องย้ายไปรับตำแหน่งอยู่อีกจังหวัดหนึ่งให้ครบ4ปีก่อนแล้วค่อยย้ายกลับมาจังหวัดเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบงานหรือบางทีอาจจะเป็นการย้ายแผนกย้ายตำแหน่งย้ายสาขาที่คุณทำงานอยู่ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาราศีกันซึ่งสิ่งที่โยกย้ายเนี่ยอาจจะพอใจและเป็นไปได้ที่คุณไม่พอใจได้ทั้งนั้นเลยนะคะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติครั้งนี้การตัดสินใจทุกอย่างของชาวลัคนาราศีกันต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานที่มีสติมีความระมัดระวังมีความรอบคอบนะคะเพราะคุณจะเจอกับสถานการณ์ที่มันไม่ง่ายเจอกับสถานการณ์ที่มีความกดดันมีความเครียดและมีความคาดหวังของคนรอบข้างค่อนข้างสูงค่อนข้างมากดังนั้นชาวลัคนาราศีกันต้องรู้ด้วยนะคะว่าในช่วงนี้ดาวพระพฤหัสก็อยู่ในเรือนเสียอยู่แล้วและยังมาโคจรวิปริตอีกถ้ายังไม่ต้องตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญก็จะดีแต่ถ้ามีการตัดสินใจหรือเลือกอะไรสำคัญสำคัญในระยะนี้ให้พยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษากูรูปรึกษาคนที่คุณไว้ใจประมาณนี้นะคะก็จะดีมากเลยทีเดียวค่ะ ดาวพระพฤหัสนะคะถ้าเปรียบเทียบเป็นคนหรือว่าเปรียบเทียบเป็นลักษณะของอาชีพนะคะก็จะหมายถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์นักกฎหมายแพทย์พยาบาลหมายถึงพ่อแม่หมายถึงหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาประมาณนี้ค่ะดังนั้นในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริตเนี่ยเราอาจจะได้ยินข่าวคราวของกลุ่มคนที่เรารู้จักที่ทำงานอยู่ในสายอาชีพนี้ทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องตามคุณธรรมจริยธรรมมันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะหรือไม่เช่นนั้นไม่จำเป็นว่าเราจะต้องรู้จักค่ะเป็นกลุ่มคนที่เราเห็นในข่าวในทีวีนะคะบางครั้งเราอาจจะเห็นข่าวคราวที่เป็นในแง่ลบของศาสนาของพระสงฆ์หรือข่าวคราวที่เป็นในแง่ลบของครูบาอาจารย์ก็ได้เพราะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสเดินเสียแบบนี้ก็จะมีโอกาสที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรผิดพลาดค่อนข้างสูงนะคะอย่างที่บอกไปว่าดาวเดินวิปริตนานถึง4เดือนกว่าเลยทีเดียวนะคะก็จะเป็นช่วงที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกันที่อยู่ในกลุ่มนี้อาชีพนี้เนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบนะคะจะคิดหน้าคิดหลัง จะทำอะไรเนี่ยต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีนั่นเองค่ะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอกับการสูญเสียนะคะไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือจากตายนะอาจจะมีการจากบางคนจากบางสิ่งจากสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะเคยเลี้ยงอยู่ดีๆของเราอยู่ดีๆ เราก็ต้องย้ายไปอยู่กับอีกบ้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการขายออกไปหรือมีคนมาขอไปหรือว่าเราดูแลเขาไม่ไหวแล้วถ้าเป็นในแง่ของสัตว์เลี้ยงนะคะก็อาจจะไม่ได้ไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะจากบุคคลที่เป็นที่รักของคุณอย่างเช่นลูกหลานต้องไปเรียนทางไกลทางต่างจังหวัดย้ายห่างจากสามีเพราะสามีต้องไปประจำอีกจังหวัดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีข่าวคราวเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะสัมพันธ์กับคุณไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนั่นเองค่ะและในเรื่องของการงานนะคะอย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยก็จะให้ผลในเชิงของการงานด้วยอาจจะมีบางมุมที่มันล่าช้าติดขัดไม่โฟลว์อันนี้คุณก็ต้องค่อยๆแก้ค่อยๆจัดการไปนะคะแต่หลักใหญ่ใจความของดาวพระพฤหัสที่ทำการโคจรวิปริตเนี่ยชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความสำคัญเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะเพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณนั่นเองค่ะดาวปัตตนิโคจรวิปริตมีเกณฑ์ที่คุณจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่รักหรือมีความคิดความเห็นที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันพูดจาไปคนละภาษาสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจนะลักษณะนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะคะคู่รักคนรักของคุณเจ็บไข้ไม่สบายมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือตัวคุณอาจจะต้องไปยื่นมือช่วยเหลือคนรักคู่รักคู่รักคนรักของคุณมีเรื่องเครียดมีปัญหาในด้านต่างๆต้องคอยช่วยเหลือต้องคอยสนับสนุนเกื้อกูลกันลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้และอีกประการหนึ่งก็คือ ความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะที่มันมีเกณฑ์ที่จะไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนมีเกณฑ์ทะเลาะกับญาติพี่น้องทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณหงุดหงิดจังเลยช่วงเนี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้แม่พูดอะไรมาก็ไม่เข้าหูเลยแม่พูดอะไรมาก็ทะเลาะกับแม่หรือคุณพ่อพูดอะไรมาก็ทะเลาะกับพ่อรู้สึกว่าพ่อมาจู้จี้จุกจิกหรือจ้ำจี้จ้ำไชกับเรามากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นช่วงนี้ช่วง4เดือนนี้ที่จะเกิดอารมณ์ลักษณะนี้ได้ง่ายและอ่อนไหวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกันสมัยอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญโดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับการช่วยชีวิตคนเกี่ยวกับการช่วยชีวิตสัตว์นะคะแล้วก็เกี่ยวกับการทำบุญถวายโลงศพต่างๆก็จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ